มาถึงเวลาของข่าวอีกช่วงค่ะกองบังคับการตำรวจจราจรก็ได้ประกาศปิดการจราจรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เนื่องจากข้าราชการพ่อค้าประชาชนได้ร่วมกันจัดงานเทิดพระเกียรติวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณบริเวณท้องสนามหลวงและลานพระราชวังดุสิตดังนั้นทางกองบังคับการตำรวจจราจรจึงจำเป็นต้องปิดการจราจรบางเส้นทางในเวลาดังต่อไปนี้ วันที่ 6 ธันวาคมปิดการจราจรเข้าและออกบริเวณลานพระราชวังดุสิตและถนนอู่ทองในตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาและเส้นทางที่ปิดการจราจรตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าริ้วขบวนอัญเชิญเครื่องราชสักการะเฉลิมพระเกียรติจากท้องสนามหลวงผ่านลานพระราชวังดุสิตถึงพระตำหนักจิตรลดารโหฐานแล้วเสร็จจะมีดังนี้ ถนนราชดำเนินในถนนราชดำเนินกลางด้านทิศเหนือและถนนราชดำเนินนอกถนนศรีอยุธยาตั้งแต่ลานพระราชวังดุสิตถึงทางแยกถนนพระรามที่ 5ถนนพระรามที่ 5 ตั้งแต่ทางแยกถนนศรีอยุธยาถึงทางแยกถนนราชวิถีจึงเรียนมาเพื่อทราบและขอความร่วมมือผู้ใช้รถใช้ถนนหากไม่มีความจำเป็นขอให้หลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นชั่วคราว รัฐบาลพม่าก็ประกาศเตือนจะจัดการกับนางองซานซูจีและพวกในข้อหาที่ว่าพยายามบ่อนทำลายเสถียรภาพของชาติ
လှတဲ့လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်း များရဲ့
หนังสือพิมพ์ของพม่าสองฉบับซึ่งถือเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลพม่า
ဆန့်ကျင် လှုပ်ရှား လုပ်ကိုင် နေတဲ့ လမ်းစဉ်ကြောင့် ရ ပြီးတဲ့နောက် နိုင်ငံတော် ကိုအေးချမ်းသာ ပြီး ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက် တဲ့နိုင်ငံအဖြစ် အနှောင့်အယှက် ကင်းကင်းနဲ့
ได้ตีพิมพ์บทความเกี่ยวกับนางองซานซูจี ผู้นำพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD
ဇောက်ချပြီး ဖန်တီးတည်ဆောက်နိုင် ခဲ့တဲ့
และผู้นำเรียกร้องประชาธิปไตยในพม่า ซึ่งเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ทางอ้อมในเชิงเปรียบเทียบว่านางซูจีเป็นเสมือนชาวพม่าคนหนึ่งที่ขายชาติโดยการช่วยอังกฤษบุกยึดพม่าในช่วงศตวรรษที่ 19 ซึ่งถือเป็นการบ่อนทำลายชาติและหากเป็นเช่นนั้นรัฐบาลพม่าจะต้องกวาดล้างกลุ่มผู้ก่อเหตุวุ่นวาย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนางซูจีได้ประกาศไม่นำพรรค NLD เข้าร่วมประชุมเพื่อร่างแผนงานสำหรับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของรัฐบาลซึ่งถือเป็นการกระทำที่ท้าทายรัฐบาลทหารของพม่าโดยนางอ้างว่าการประชุมในครั้งนั้นไม่เป็นประชาธิปไตยพอ
အဓိက အရေးကြီး ဆုံးဖြစ်တဲ့တိုင်းရင်းသားစည်းလုံးညီညွတ်ရေး
ชมข่าวช่วงต่อไปอีกประมาณ1ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวกีฬาเริ่มกันที่ประเทศญี่ปุ่นครับคิวบาคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก2สมัยติดต่อกันที่เมืองโอซาก้า คู่ชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปีนี้เป็นการพบกันระหว่างคิวบาแชมป์เก่าสวนชุดเงินคลิปแดงกับจีนทั้งคู่เคยพบกันในนัดชิงชนะเลิศโอลิมปิกที่แอตแลนตาและคิวบาคว้าเหรียญทองไปครอง และผลนัดนี้ปรากฏว่าคิวบายังโชว์ฟอร์มได้อย่างเฉียบขาดเอาชนะไปได้อีกครั้ง3เซตรวด 15-4 16-14 และ 15-12 คว้าแชมป์โลกไปครองเป็นสมัยที่2ติดต่อกันส่วนวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลกที่เมืองโกเบนัดแรกของทีมไทยแพ้สหรัฐ3เซตรวด 3-15 9-15 และ 1-15 ที่สหรัฐครับกอล์ฟชายคู่รายการ Shark Shootout เริ่มแล้วที่แคลิฟอร์เนีย การแข่งขันกอล์ฟ Shark Shootout ชิงเงินรางวัลรวม 1,300,000 เหรียญสหรัฐ รอบแรกผลปรากฏว่าจอห์นเดลี่ซึ่งจับคู่กับฟัสซี่โซเลอร์ตีเข้ามา 7 อันเดอร์พาร์นำเป็นที่ 1 ที่ 2 คอสแตนติโนร็อกคาจากอิตาลีกับสกอตโฮกจากสหรัฐตามหลังคู่นำ1สโตรกเกรกโนแมนกับสตีฟเอลคิงตันจากออสเตรเลียตามมาเป็นอันดับ 3 มี 5 อันเดอร์พาร์ที่ 4 ฮอลซัตตันกับเกลนเดย์จากสหรัฐทำ4 อันเดอร์พาร์เท่ากับบิลลี่อันเดรสกับเจฮาสรวมทั้งเดวิดเลิฟกับแบรดแฟกซอนและปีเตอร์เจคอบเซนกับจอห์นคุก ส่วนเฟร็ดคัพเพิลส์กับจัสตินเลนาร์ดมี 3 อันเดอร์พาร์เท่ากับทอมไคกับบิลลี่เมแฟร์ ทางด้านกอล์ฟซูเปอร์ทัวร์รอบ 3 ที่ไต้หวันปรากฏว่าเยสเปอร์พาเนวิกแชมป์เก่าจากสวีเดนเป็นผู้นำวันนี้ทำได้ 3 อันเดอร์รวม 11 อันเดอร์พาร์ 205 โดยมีวีเจซิงตามหลัง 1 สโตรกส่วนประหยัดมากแสงทำสแควร์พาร์ยังมี 5 อันเดอร์อยู่ที่ 6 สำหรับวันพรุ่งนี้แข่งเป็นวันสุดท้ายที่ประเทศจีน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกา2 คู่เมื่อคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าเบรเมนแพ้ไกเซอร์สเลาเทิร์น 0-1 และลอสต็อกเสมอกรัดบัก 1-1 ชมมวยในบ้านเราครับแสนสอเพลินจิตโชลีลายังไม่ค่อยน่าประทับใจในการชกอุ่นเครื่องศึกยอดมวย WBA สู่บัลลังก์โลกที่ปอกุ้งเผารัชดา แสนสอเพลินจิตรองแชมป์อันดับ 3 รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBA ขึ้นชกอุ่นเครื่องกับนาธานบาร์เซโลนา
กัดจง
รองแชมป์อันดับ 6 จากฟิลิปปินส์ตลอดการชกแสนเป็นฝ่ายเดินออกหมัดเป็นส่วนใหญ่ครบ 8 ยกกรรมการชูมือให้แสนสอเพลินจิตเป็นฝ่ายชนะคะแนนส่วนเม็ดเงิน 3K แบตเตอรี่ชนะคะแนนเจอรี่ปาฮายาไฮและพงศักดิ์เล็กนครทองปาร์ควิวชนะคะแนน
ไฟเดียวนี่แหละครับโดนกรรมการบนเวทีนั้นเตือนหลายครั้ง
อลันเลนิต้า ช่วงนี้ชมความเคลื่อนไหวการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครับ พลเอกแป้งมาลากุลณอยุธยาประธานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการปฐมนิเทศนิสิตนักศึกษาที่สมัครเป็นอาสาสมัครของฝ่ายต่างๆ
จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปในการปรับลดค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนได้ค่ะ ในการพิจารณาเพื่อหาแนวทางปรับลดค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือค่า FT ที่คณะอนุกรรมการศึกษาโครงสร้างไฟฟ้าและค่าไฟฟ้าอัตโนมัติได้ใช้เวลาประชุมกว่า 6 ชั่วโมงในวันนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปแนวทางปรับลดค่า FT ได้โดยเป็นเพียงการรับฟังข้อมูลจาก 2 หน่วยงานหลักคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.และการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยหรือปตท.ซึ่งยืนยันว่ามีแนวทางลดต้นทุนได้ ทั้งนี้ที่ประชุมได้มอบหมายให้กฟผ.นำข้อมูลการใช้ไฟฟ้าฟรีของพนักงานมาพิจารณาว่าจะมีผลต่อต้นทุนค่าไฟฟ้าหรือไม่และในวันจันทร์นี้คณะกรรมการจะส่งผลการประชุมให้นายจาตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพิจารณาประกอบการตัดสินใจปรับค่า FT สำหรับเดือนมิถุนายน คณะกรรมการสรรหากสช.ได้ประชุมเพื่อเตรียมเสนอรายชื่อบุคคลที่สมควรจะดำรงตำแหน่งให้วุฒิสภาได้พิจารณา
ทั้งหมดเนี่ย3รอบด้วยกันถึงได้
การประชุมดังกล่าวได้ใช้เวลากว่า 3ชั่วโมงซึ่งหลังการประชุมนางอรุณีประภาหอมเศรษฐี
มติออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็เป็นที่ยอมรับของกรรมการทั้ง 17 คน
เลขานุการคณะกรรมการสรรหาคณะกรรมการจัดสรรคลื่นความถี่แห่งชาติหรือกสช.ยืนยันว่าการคัดสรรเป็นไปตามขั้นตอนทุกประการโดยดำเนินไปอย่างโปร่งใสเนื่องจากใช้วิธีลงคะแนนลับถึง3 ครั้งและเชื่อมั่นว่าบุคคลที่เลือกสรรมาทั้ง
ก่อนโหวตมีกรรมการได้ พูดถึง ปรากฏการณ์การ ด้านต่างๆในสังคมหรือว่าการเตือนอะไรกัน ในกรรมการก่อนที่จะเลือกไหมครับ
ค่ะก็มีการพูดถึงนะคะว่าในส่วนของสิ่งที่
14 คนเป็นบุคคลที่มีศักยภาพสามารถทำงานได้
มีทางด้านสังคมนะคะต่างๆนะกลุ่มต่างๆได้พูดถึงเนี่ยนะคะเราก็
อย่างไรก็ตามไม่วิตกหากสมาชิกวุฒิสภาจะส่งรายชื่อกลับมาให้ทบทวนใหม่
มีการเอามาพูดคุยกัน
ซึ่งคณะกรรมการสรรหาทุกคนก็พร้อมที่จะแสดงความรับผิดชอบอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นข้อประกอบการพิจารณานะคะแต่แน่นอนนะคะกรรมการทุกท่านเนี่ยนะคะ
ว่าขณะนี้ร่างกฎหมาย TAMC ได้จัดทำเสร็จแล้วและเตรียมนำเสนอคณะรัฐมนตรีในวันอังคารนี้และจะพยายามนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ทันในการประชุมสมัยนี้เพื่อออกเป็นพระราชบัญญัติแต่หากไม่ทันก็จะเร่งออกเป็นพระราชกำหนด นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานคณะกรรมการแก้ไขกฎหมายเพื่อการพัฒนาประเทศกล่าวว่า
อ๋อก็จะไปปรับโครงสร้างหนี้ ถ้ามัน หนี้มันเยอะนักกิจการมันพอจะบริหารต่อไปได้ก็ไปปรับโครงสร้างกิจการ
ร่างกฎหมายมีการแก้ไขบางส่วนคือตำแหน่งประธานกรรมการบริหารกำหนดว่าต้องไม่นั่งเป็นกรรมการหลายแห่ง
ถ้ามันมีทรัพย์สินพอที่จะขายได้ก็ขาย ก็ทำทุกวิ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาค 18 นาฬิกานะคะ วันนี้เรามีบรรยากาศงานเทศกาลสงกรานต์ในภูมิภาคต่างๆ มาให้ติดตามกันค่ะ เริ่มกันที่ภาคใต้กันก่อนนะคะ มีการปิดถนนให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างเต็มที่ คุณดุงกมลเองชวนมีรายงานค่ะ
โดยปีนี้บรรยากาศการเล่นน้ำคึกคักเป็นพิเศษ เนื่องจากได้มีการปิดถนนให้เล่นน้ำตลอดทั้งวันทั้งคืน ภายใต้งานมิดไนท์สงกรานต์ค่ะ อำเภอหาดใหญ่ช่วงเช้าได้จัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ที่สำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่ และที่ถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 นายอำนวยรองเงินผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน ปล่อยขบวนรถแห่นางสงกรานต์ที่ตกแต่งอย่างสวยงาม แห่ไปตามถนนสายต่างๆรอบตัวเมืองหาดใหญ่ ที่ถนนเสน่หานุสรณ์นักท่องเที่ยวชาวไทย มาเลเซียและสิงคโปร์ยังคงเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนาน ต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ ส่วนที่ท่าอากาศยานจังหวัดภูเก็ตได้จัดพิธีต้อนรับผู้โดยสารเที่ยวบินแรกที่บินมาถึงเนื่องในเทศกาลสงกรานต์เพื่อสืบสานประเพณีของไทยและส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์รอบๆตัวเมืองไม่ค่อยคึกคักนัก นักท่องเที่ยวทั้งยุโรปและเอเชียที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเดินทางต่อไปแหล่งท่องเที่ยวอื่นเช่นเกาะพีพีอ่าวพังงา สำหรับที่จังหวัดตรังที่บ้านพักของนายชวนหลีกภัยผู้นำฝ่ายค้านประชาชนได้ไปรดน้ำขอพรนางทวดหลีกภัยมารดานายชวนเช่นทุกๆปี ทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดให้มีการแข่งขันตกปลาริมเขื่อนแม่น้ำปากพนังการสาธิตเล่นสบ้าการแข่งขันกีฬาพื้นเมืองค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครค่ะ
หลายจังหวัดทางภาคอีสานก็เล่นน้ำสงกรานต์กันจนการจราจรติดขัดนะคะและมีการปิดถนนข้าวเหนียวที่จังหวัดขอนแก่นด้วยคุณสุภกิจกลางการมีรายงานค่ะ
ครับทุกจังหวัดบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับส่วนที่จังหวัดขอนแก่นครับตำรวจที่ร่วมเล่นน้ำกับประชาชนก็ไม่มีการพกปืนฉีดน้ำที่จังหวัดนครราชสีมาตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลนครนครราชสีมามีประชาชนจากอำเภอต่างๆและนักท่องเที่ยวปักหลักเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานจนทำให้การจราจรภายในเขตเทศบาลติดขัดนอกจากนี้เทศบาลยังได้จัดขบวนแห่สงกรานต์และเปิดโอกาสให้ชาวโคราชร่วมส่งน้ำส่งพระด้วย ที่จังหวัดขอนแก่นปีนี้นะครับตำรวจสพอ.ขอนแก่นที่มาอำนวยการจราจรก็ได้ร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กับประชาชนแต่ไม่สนุกสนานเหมือนกับปีที่แล้วและไม่มีการพกปืนฉีดน้ำตามคำสั่งห้ามด้วยเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับประชาชนนอกจากนี้จังหวัดขอนแก่นนะครับก็จะมีการปิดถนนข้าวเหนียวเพื่อให้ประชาชนเล่นน้ำสงกรานต์ไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนนี้ ปิดท้ายกันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับมีการอัญเชิญพระแก้วบุษราคัมและขบวนแห่ที่ตกแต่งอย่างสวยงามไปตามถนนสายต่างๆในตัวเมืองเพื่อให้ประชาชนส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสงกรานต์ ศูนย์ข่าวภาคอีสานรายงานจากโรงแรมศรีมหาธานีครับ
วันนี้นอกจากจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยแล้วนะคะก็ยังตรงกับวันผู้สูงอายุอีกด้วยซึ่งหลายจังหวัดทางภาคอีสานก็มีการจัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุคุณพิกุลกสิกรรมมีรายงานค่ะ
วันแรกของเทศกาลสงกรานต์บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ เช้านี้หลายจังหวัดได้ประกอบพิธีทางศาสนาและรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ซึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีประชาชนร่วมอวยพรดาวตลกอาวุโสล้อต๊อกกันอย่างเนืองแน่น ส่วนที่เขตเทศบาลเมืองได้จัดขบวนแห่กลองยาว และพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพุทธโสธรเพื่อให้ประชาชนนับหมื่นร่วมส่งน้ำเช่นเดียวกับที่จังหวัดระยองค่ะ จัดพิธีแห่พระพุทธอังคีรสให้ประชาชนร่วมส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลส่วนบรรยากาศการเล่นสาดน้ำหลายแห่งก็คึกคักค่ะ โดยเฉพาะที่ชายหาดบางแสน หาดจอมเทียนเมืองพัทยา หาดแม่รำพึงจังหวัดระยอง และหาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรี นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังนิยมใช้ท่อ PVC มาเล่นฉีดน้ำกัน และยังมีผู้ประกอบการหัวใสบางรายขนน้ำแข็งแท่งมาจอดขายอยู่ริมทางอีกด้วย สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากับคณะทัวร์หรือว่ามากันเป็นครอบครัวยังได้ร่วมเล่นสาดน้ำกับช้างแสนรู้ที่ทางปางช้างต่างๆได้ร่วมกันจัดขึ้นทำให้สีสันและบรรยากาศการเล่นสาดน้ำในวันนี้เป็นไปด้วยความครึกครื้นค่ะ รายงานจากศูนย์ข่าว7 สีจังหวัดระยองค่ะ